นสิบ่ได้ซื้อมาผูกไว้มึงเบิ่งบ่เอลินเงินใจน้อ ยืมพ่อไก่ตอกบ่
หัว
ยืมพ่อไก่ตอกซื้อง่วยเอลินเบิ่งบ่
ซื้องัวบ่ลูก เอ้ย
ซื้อง่วยเอลินเบิ่งบ่ลูก
ยายย้อยซื้อให้แล้ว
ยายย้วยพ่อใหญ่อันนั้น เราขายเบิดไปแล้วพ่อใหญ่น่ะ เอลินชอบใจยายเลย เอลินจ๋า
จ๋า ฮะ ไหนเบ เอ๊ะ
อ่ะเรียกก่อนลูกเบเบก่อน เบเบ
เอาเบเบ
เบเบก่อนเร็ว
ไปเอาเฟืองไปให้เบนะไป
เพิ่นเลี้ยงงัวเพิ่นจะมาเลี้ยงง่ายแท้ล่ะ ผูกไว้จั่งซี้ก็ใหญ่เนาะ บ่ทันว่าซั่นมีแต่สิยัดหญ้าใส่ปากงัว
มาแล้วมาแล้วงัวมาแล้ว เบมาแล้วเบมาแล้ว
อยากน้ำแล้วนี่งัวนี่